สวัสดีค่ะ ส้มๆค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ สี่ ค่ะ ปัญหาที่พบบ่อยนะคะ ก็จะเป็นปัญหาเรื่องสิวนะคะ แล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะ เป็นสิวติดสารสเตียรอยด์นะคะ สิวฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่พบในตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นการที่เขานั่งเรียนออนไลน์เป็นเวลานานๆนะคะ ก็จะเกิดการปวดหลังปวดข้อนะคะ และถามว่าเขารู้จักผลิตภัณฑ์ เอโอว่า ได้ยังไงนะคะ เขาเจอการโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ เอโอว่า ดียังไงนะคะ เอโอว่า นะคะ เป็นคอลลาเจนสกัดเย็นจากหอยเป๋าฮื้อนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายนะคะ เพราะว่ามีวิตามินซีถึง สิบสี่ ชนิดเลยนะคะ สรรพคุณของ เอโอว่า นะคะ ช่วยบำรุงผิวนะคะ ทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ลดปัญหาสิวผิวหมองคล้ำนะคะ ลดอาการแพ้ง่ายของผิวแพ้ง่ายนะคะ ช่วยปรับฮอร์โมนนะคะ และยังช่วยบำรุงเส้นผมและเล็บนะคะ ช่วยบำรุงกระดูก ลดอาการปวดข้อต่างๆ และมีสารเปปไทด์ช่วยบำรุงสมองนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือช่วยในเรื่องของความจำนะคะ เอโอว่า นะคะ ดื่มง่ายอร่อยไม่คาว ไม่มีสารคอเลสเตอรอลนะคะ แคลอรี่ต่ำแค่ สี่สิบ แคล ไม่มีส่วนประกอบของแป้งนะคะ ดื่มวันละ หนึ่ง ขวด ราคากล่องละ สองร้อยห้าสิบ บาท สนใจสอบถามสั่งซื้อกดแอดไลน์เลยค่ะ